ครับสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับผม ในระหว่างที่ทุกคนนะครับผมกำลังมีความสุขนะครับในการทำภารกิจนะฮะเพื่อไปตามล่านะครับ Big Time Free นะครับคนละ 20 กล่องนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจนะครับให้สะสมดาวนะครับเพื่อไปทำการรับนักเตะ epic มาใหม่นะครับที่เปรยมาแล้วนั่นก็คือมีกาก้านะครับเป็นตัวชูโรงนะครับและนักเตะปริศนายังไม่เปิดเผยนะครับผมนอกจากนี้ก็ได้มีการปล่อยแพ็คระดับตำนานระดับโลกนะครับนั่นก็คือแพ็คของเปเล่นั่นเองนะครับกับค่าพลังที่เป็น epic ตัวแรกนะครับที่มี skill ติดตัว skill พิเศษนะครับให้มาถึง 2 skill และยังไม่พอนะครับค่าพลัง overall ไปที่ 108 นะครับครั้งแรกของเกมเลยนะครับกับร่าง epic ระดับโลกครับผมความสนุกความเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดเท่านี้นะครับผม วันนี้คลิปนี้ผมจะนะครับพาเพื่อนๆไปดูแฟ้มข้อมูลลับนะครับที่มีการเปิดเผยเข้ามานะครับเกี่ยวกับตัวเกมนะครับก็ได้ผ่านไปเวอร์ชั่นปลายๆแล้วนะครับผม ยังมีสิ่งที่รอเซอร์ไพรส์อยู่นะครับเดี๋ยวเราได้รู้ในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมและเช่นเคยนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องนะครับด้วยมือคุณเองครับ1ไลค์1การแชร์1การติดตามนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เริ่มต้นจากข่าวเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับเรียกว่าเป็นการสะเทือนสั่นสะท้านวงการ eFootball เลยนะครับผม ส่วนตัวผมก็เคยคิดเหมือนกันนะครับว่า เมื่อไหร่นะจะมีนักเตะคนนี้เข้ามานะครับมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่ eFootball นะครับโคนามินะฮะจะเอานักเตะคนนี้เข้ามาอยู่ในเกมนี้นะครับผมและนี่คือภาพโฉมหน้านักเตะ ระดับตำนานคนนั้นนะครับเปิดเผยภาพนี้ออกมานะครับนั่นก็คือภาพของนักเตะระดับตำนานระดับโลกนะครับผมหลายๆคนต้องเคยได้ยินชื่อเขาคนนี้แน่นอนนะครับสวมเสื้อเบอร์ 9 ครับนักเตะระดับตำนานฉายา The White Pele waynerooney ครับผม ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ หลายๆคนนะครับอยากให้ โคนามินะครับเอามาสู่เกมนะครับผมและวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วนะครับผมกับข้อความนะครับ Free to play download now นะครับเล่นฟรีครับดาวน์โหลดเดี๋ยวนี้เลยพร้อมกับใส่ข้อความว่าวางจำหน่ายแล้วเร็วๆนี้นะครับผม available soon นั่นเองนะนี่ก็คือการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่นะครับผมเนื่องในโอกาสนะครับครบรอบ 30 ปี eFootball นะครับผม พบกับ The White Pele นั่นเองนะครับผมหรือบางคนเรียกว่าหมูบินครับผม <laughs> ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแฟ้มข้อมูลลับนะครับผมที่มีการเปิดเผยเข้ามานะครับผมจากสื่อต่างๆนะครับผมก็เป็นภาพนี้เลยนะครับผมเป็นภาพนักเตะที่มีทั้งหมดนะครับ กับเวอร์ชัน eFootball ใหม่ล่าสุดนะครับผมเปิดเผยให้เห็นถึงการดีไซน์การ์ดนะครับนี่ก็คือการ์ดของ waynerooney นั่นเองนะครับหรือว่า The White Pele นะครับผมมาในสไตล์เดียวกันเลยนะครับเป็นธีมเดียวกันเลยครับธีมเหมือนดีไซน์ของ Epic World Classic เลยนะครับนั่นก็คือแพ็คเปเล่ล่าสุดนะครับเนี่ยธีมเดียวกันเลยครับเพื่อนๆ ลักษณะการดีไซน์แบบนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับของตัวเกมนะครับเราจะได้เห็นประมาณนี้แน่นอนนะครับกับสไตล์ของ World Class นะครับผมในหมวดหมู่แรกนะครับก็จะเป็นสไตล์ National Team นะครับก็จะเป็นการ์ดนักเตะที่มีธงชาตินะครับก็จะเป็นนักเตะนะครับที่ขึ้นรูปธงชาตินะครับเป็นในธีมของทีมชาตินั่นเองนะครับผมเริ่มต้นด้วย waynerooney นะครับแล้วก็จะมีแกเรตเบลนะครับแกเบรียลบาติสตูต้านะครับผมเฟอร์นันโดตอเรสนะฮะแล้วก็มีนักเตะจากญี่ปุ่นนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีการจัดกลุ่มเป็นลีกต่างๆนะครับอิตาเลียนลีกนะครับเจลีก Spanish ลีกนะครับผมแล้วก็ลีกอื่นๆนะครับแล้วก็จะมี Daily Game ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไล่เรียงไปดูกัน ทีละหมวดหมู่เลยนะครับ เริ่มจากอิตาเลียนลีกนะครับก็จะพบกับดิโอโกมิลิโตนะครับผม ก็เป็นศูนย์หน้า striker นะครับผมเป็นนักเตะนะครับในโซนอิตาลีนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับผมที่ใครต่างขนานนามนะครับแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีเอ็ดการ์ดดาวิสนะครับผมแล้วก็มีไมเคิลปลาตินีนะครับผมก็คอยมาดูอีกทีครับว่าตัวเกมจะให้มาในตำแหน่งไหนนะครับแล้วก็จะมี booster มี skill อะไรนะครับผมค่อยดูกันต่อนะและก็คนสุดท้ายนะครับเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือจูลิอุสซีซ่านั่นเองนะครับผมในฝั่งของเจลีกนะครับก็จะมีทาเกฟุสะคุโบะนะครับลูกรักโคนามินั่นเองนะครับแล้วก็สตอยคอฟนะครับผมมา2ตัวนี้นะครับถ้าเป็นเจลีกนะครับ ลีกต่อไปนะครับก็จะเป็นลีกสเปนกันบ้างนะครับผม Spanish League นะครับก็จะเป็นชุดนักเตะจากทีม FC บาร์เซโลนานั่นเองนะครับมาถึง4นักเตะนะครับถ้าเกิดว่าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะมีซาวิโอล่านะครับผมแพทริกไคลเวิร์ดครับแล้วก็จะมีแมนเดต้าครับ แล้วก็ซาจิบาชวนด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีนักเตะพิเศษนะครับที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับก็จะเป็นนักเตะพิเศษจากกิจกรรม Daily Game นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมยิงจุดโทษนั่นเองนะครับผมหลายๆคนบ่นว่าเบื่อนักเตะตัวเก่าแล้วนะครับบางคนก็บอกว่ายังสุ่มอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมยัง login ไม่ครบเลยนะครับผมข่าวดีครับก็จะมีนักเตะ Daily Game นะครับมาเพิ่มถึง3นักเตะด้วยกันนะครับพบกับตำนานนักเตะนะครับโรมาริโอนะครับโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็คาซิยัสด้วยนะครับผมนี่คาซิยัสก็มาด้วยนะครับ3นักเตะนี้ของดีเลยนะครับผมถือว่ามาแบบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญได้ฟรีทุกคนนะครับ แต่คุณต้องมีวินัยนะครับในการเตะลูกโทษให้เข้า แล้วก็พยายามเตะทุกวันนะครับผมจะได้สุ่มนักเตะเร็วๆนะครับ มาถึงแพ็คสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแพ็ค English League นั่นเองนะครับผมลีกอังกฤษนะครับก็จะมีนักเตะอยู่ 3 สโมสรด้วยกันนะครับก็เริ่มต้นด้วยแมนยูนะครับผมรูทเวนิสรอยนะครับผมแล้วก็จากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมแพทริกวิเอร่านะครับผมแล้วก็มากาเลเล่นะครับจากเชลซีนั่นเองนะครับและนักเตะคนสุดท้ายครับจากแมนยูอีกหนึ่งคนนะครับจอห์นโอเชียนั่นเองนะฮะนี่ก็คือโฉมหน้าของ English League นะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแฟ้มลับนะครับที่ได้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้นักเตะคนไหนบ้างนะครับผมมีเป้าหมายในใจหรือยังนะครับผมถ้าสำหรับผมนะครับหนึ่งเดียวในใจตอนนี้นะครับให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นก็คือ The White Pele นะฮะ waynerooney นั่นเองนะครับผมวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ